โอเคมาแล้ว <coughs> เล่นเกมกินอะไรดีวะ ไปเล่น Pokémon มาเลยกว่าฉันนึกไม่ออก อ้อแล้วก็ลืมบอกไปผมเริ่มไอดีใหม่นะ ผมเริ่มไอดีใหม่เลย ซึ่งผมพยายามไต่แรงอยู่ มาละมาละ ในวันโลเคนเน็ตกากก็ไงวะ เน็ตมันกากแล้วไงวะ โอเคกลับมาเต็มละโอ้ กูรู้ ไม่ต้องเสือก แล้วมันเร็วๆดิ โอเค อะไรก็ไม่รู้กูเล่นมาหลายรอบแล้วไม่ต้องเสือกไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรกูจะเล่น โอ้แล้วรอเร็วๆหน่อยดิเฮ้ยกูจะเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูตัดแม่เลยแล้วกันโอเคได้ละโอ้ยได้ละไอ้เหี้ย ห้องก็ไม่ได้เปิดไฟ ดี หน้าต่างก็ไม่ได้เปิดกูเล่นเลยเอ็ดเปิด นอนตามเต็มเดิมไปเลยล่าง เดี๋ยวจู่ๆมันก็ไปเล่นบทเองแหละเชื่อกู skin ใหม่วะ ไม่มี skin ทุกกันเลย เริ่มเปลี่ยนเดี๋ยว แล้วก็ไม่ใช่สุด ลืมดูโอ้ย ได้เวลาเล่นแล้วไปลิซาดอนจะไปเล่นล่ากับกูหรือเปล่าโอเคไม่กู ไอ้นกกระทามาด้วยหรือเปล่าอ๋อโอเค เฮ้ยไอ้นกกระทา หยุดดีหยุดแย่งกูดีมันเชี่ยอะไรมากวะ หยุด แย่งกับแม่กู อ่ะไม่ได้แดกหรอก โอ้ยเฮียมา ขี้โมขี้โมขี้โมโอ้โหมากันสามตัว สามตัวแล้วไงพวกกูเก่งอ่ะ Let's go คุยน้ำลาย มาเลยไอ้นกกระทาตีมัน เอ้าโดนขัดเกี่ยวอีกกู โอ้โอ้นี่มึงล่อตีนมาใช่ไหมเนี่ย ล่อตีนตอนนี้กูฟาร์มอยู่ด้วยหวานเจี๊ยบดิ ทำไงเดี๋ยวกูหาก่อน โอ้ยขี้มอไม่ให้ไป ขอให้ได้รถ7ก่อน ก็ยังเหลือ8อ่ะ ตายหาไปซะ เดท จู่ๆก็เดทเป็นอะไรก็ไม่รู้ขี้โม ขาดิจ้า ก็ดอนดิจ้าไกแมงก็ดีกระดากระดาโอ เอ้าฝั่งตรงข้ามได้ไหม ไปขี้โม ขอโทษด้วยอ่านไอ้นะขอโทษ แต่มันเตะเห็นแล้วมันน่าเตะว่ะ โอ้โหเลยล่าง เยอะเกิน 72อีโวอีโวอีโวก็ตายหาไปดิ
You're on fire!
มันกดค้างได้แต่กูยังกดโลอะ <laughs> ไม่เห็นหาเลยปะ มึงกดค้างได้นะเนี่ยก็เตะให้แล้วโอ้ยเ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 จ็บจังเลยอ่ะเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บกับผีมึงเลย เจ็บจังเลยเอ้ยเอ้ยเจ็บ เจ็บ เอ้ยอย่าให้มันหิวเลยโอ้ยน้องใครมาล่อตีนให้ออกวะ ก็เธอแม่งเลย ก็ได้น้องไหนวินประโยชน์บอบลายเขีย เรียบร้อย ยังไม่อีโวอีกเหรอวะ เฮ้ยไอ้กบเอ้ย ไม่ยังไม่อีโวก็เท่ากับสิบก็เท่ากับโดนกระทืบ เราตายเคยอย่างเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้ แล้วทีนี้ก็รอเพื่อนมาหนึ่งคน เอาเพื่อนมาสักสองสามคน โอเคไม่มีเพื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูต้องกระทืบคนเดียว โยนไปเลยกูไม่สน ไปจุดร้านกูดิ โอ้ยลิซาดอนเอ้ยเนี่ย ไหนบิน ไหนบินไอ้เหี้ยโอ้โห เรียบร้อย โอเค แล้วก็ไปอัด ระวังต่อเลย มาละมาละ แต่เกมนี้ไม่ไหวเฮีย ด่านนี้ที่สุดไม่ใช่เลยนะได้แค่นี้แหละแมง 2,500ใช่ไหมโอ้โห ไม่ดีกว่า กูไม่มีรถด้วยซ้ำไอ้เหี้ย มันจอดไว้ โอ้ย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 อยากเป็นผู้คุมว่ะ จะเป็นปนมานะปนมาทำอะไรได้ กิ้วหัวนะแล้วก็ซีบีดีดมดมแย่แย่เด้อ เงินอยู่2,000ทำเหี้ยอะไรได้วะ แล้ว skin อย่างนั้นหรือ ก็ skin ที่อันนี้ปืนนี่หว่า อันนี้ของปืนโอเคงั้นอันนี้ โอ้ยเกือบ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ ตุ่มไปตุ่มมาเถอะเดี๋ยวกูไม่ไหวละ โอ้ยน่าแล้วมันจะเกิดเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาใหม่ครั้งสุดท้าย โอเคให้พองเลยเนี่ย โอ้ย เอาไอ้ที่นี่ก็ได้วะ เท่สุดละมั้ง Let's go มาแล้วไอ้น้องไปก่อนได้เปรียบ ไม่โดน อ๋ออ๋อ อ๋อเนี่ยเรียบร้อยแล้ว มาดูซิว่ากูจะได้เป็นอะไร กูเล่นโอเคก็ครบ คิวเดนนึงอะ ไหนใครเป็นการ์ดใครเป็นการ์ดโอ้ยโอ้ยอย่าผลักกูดิไอ้เชี่ยการ์ดดิ มาแล้วมาแล้วด่านนี้แหละไอ้น้องด่านยากสุดแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ด่านรองยากสุด ไม่เหรอว่า โคตรหนืด เอ้ยวิ่งได้ไง ชิบหายละปากกู เฮ้ยมันดันกู โอ้ยมันทำไมมันมาก่อนอะ ปอปะเนี่ย ที่นี่ปอปะเนี่ย มันปอ มันวิ่งแล้วอะมันปอ ชิกูระเบิดตูกูระเบิดเลยกู ผลักเลยผลักเลยผลักผลักโปไว้ไงเออ อ๋อ ว้าย กูมาอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ปอยเฮียโอ้ คุย นั่น เฮ้ยปอยเนี่ย โอ้ยปอยมึงเอาให้กูเล่นเลยเนี่ยโอ้ยแล้วกูรอตั้งนานเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยมึงมาทำไมแบบนี้กูเหรอไอ้สัส ไอ้เหี้ย กูขอให้มึงแพ้อ่ะ ก็แค่จะมาอัดคลิปไอ้เหี้ยแล้วก็เจอไอ้เหี้ยแบบนี้
ถ้าไม่คัดก็ไม่คัดเลย
ไอ้คลิปเอ้ยพ่อมา
งั้นก็ต้องเลื่อนลูกหาผม
เอ้ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรนี่ไม่รู้จักอะ อะไรอะแต่เราวิ่งเร็วด้วยคืออะไรอะ ไม่รู้โอ้ยเอวขุมหัว เอวคนนี่แม่งสกัดจุดกูไอ้เหี้ย อ๋อชิมาแล้ว มานี่มา มา โอ้เกมเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไปละกูไปละกูไปละไปละกูไปละกูไปละน้องกูไปละกูไปละ โกเมดอะไปไหน กังฟูกัน เยอะเอา กังฟูกันนี่ ไอ้เชี่ยนี่ ปัญญาอ่อนไอ้เชี่ยนี่ตอนก้อยกระดีกระด้ากระด้าโอ้ยอะไรละลูตากูเอโกเอโกกูเต้นอยู่เฉยๆของกูไอ้เหี้ย ตั้งกันนี่โอ้ยไอ้พวกหมกคุยแล้วมึงว่ากูทำไมเนี่ยกูอยู่เฉยๆของกูมันก็หัก ไอ้เจ็บนิ่งๆไม่ได้เลยเหี้ย กูอยู่นิ่งๆไม่ได้หรือไงวะสัตว์กูไม่ไหวแล้วนะเหี้ย นะไอ้บินโยไอ้มอ ว้า ว้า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  กูบินเอาไปเลยกูบิน ไม่ใช่ว่าเราควรไปเริ่มเกมที่สองแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อกูเลยไปว่าคนละหมวดกันเล่นได้ว่าไอ้กูว่าแล้วทำไมแปลก หมดก็ตอนนี้น่าจะเป็นหมวดต่อยตีกันว่ะ เชื่อนี่เวลานับว่ะมันหมดต่อยตีกันแน่นอนชัวร์กูเชื่อเลย มันแปลกๆอ่ะกูอยู่ข้างบนนี่แหละนะ <laughs> อยู่ข้างบนนี่แหละปลอดภัยสุดละเชี่ยแปลกๆกูว่าแล้ว เบ็ดบอล แต่ว่ากูจะทำแค่แต่ผู้คุม ผู้คุม ผู้คุม ผู้คุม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 ฟันเป็นตาหาเลย ผู้คุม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  ผู้คุมผู้คุมผู้คุม กูได้เวลา กูเมนเอาไปไหน โดนกู เก็บหนึ่ง ผู้คุมตาสอง การฆ่ากันไหนไม่มีเชื่อเลยทั้งนั้นมันจะขอว่า CBD ปอมปอมเย็ดเย็ด อีปอมันอะปอเนี่ย ก็ดิ้ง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 ซาตินซานี่ก็ลุงกลุง ชิโมอะนะโกซุงใครนี่กระดิ่งกระดิ่งกระดุงกระดุงกระดุงกันนะกินกันนี่กระลุงกระลุงกระลุงไอ้นั่นนะว่า กุหลาบกุหลาบเนี่ยจริงเนี่ย ผู้คุมตาสองนักโทษ ผู้เล่นไม่ตายเลยนะ โอ้ยจะแกเกมแกะน้ำตาล ลงไปที่ CBD BD บอมบอมเย็ดเย็ดแน่นอนแต่ก็ไม่รู้อ่ะเล่นยังไงอ่ะมันตัวไม่อ่ะ ขอร้องแหละอยากได้ลูกลองก็พอ ลูกดาวเว้ย เชี่ยโคตรน่ากลัว กูผ่าน yes กูผ่าน กูนี่แหละน้องยังไม่ตายไม่มีวันตายนะมันพูด อี so easy ใช่มันง่ายมากแต่มันแกะไม่ได้นะโอ้ยที่นี่โล่งๆเว้ย แตก เนาะรอเอารอเอาดินเลย โอ้โหถ้านานนิดหนึ่งก็ขออภัยนะผมตัดต่อไม่เป็นอะ